คำถามนะคะที่หลายคนนะคะสงสัยว่า ผู้หญิงนะคะที่มาทำเนี่ยทำไปเพื่ออะไรนะคะ ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เลือกมาทำเพื่อตัวเองนะคะ เป็นอันดับแรกก็คือเป็นคนที่ดูแลตัวเองขั้นสุดแล้วนะคะ คิ้วสวยแล้ว ตาสวยแล้ว ปากสวยแล้วนะคะ ก็มาแต่งหน้าน้องสาวนะคะ เพื่ออะไรเพื่อความมั่นใจของตัวเอง อนาคตเราเจอผู้ถูกใจนะคะ แล้วก็ยกขาไปเลยจ้า welcome ค่ะ เพราะเรามีงานเด็ดนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะโชว์งานเด็ดนะคะ เปิดไฟก็ไม่กลัวแล้ว คือบางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำให้ใครถูกใจเนาะ เราเอาที่เราถูกใจนะคะ บางทีเราสวยแล้วนะคะ เวลาเรามองกระจกเราเห็นว่ามีคิ้วมีตา มีปากนะคะ หน้าละมุนแล้วเราก็อยากมีน้องสาวที่ดูละมุนนะคะ เวลาเราเห็นเราก็สบายตา รู้สึกมั่นใจ รู้สึกมีความสุขเนาะ
คือหลังทำทันทีและก็เพิ่งเห็นทันทีนะคะ เป็นไงบ้างสตันไปเลย สตันนี่คือจึ้งอยู่หรือว่าอะไร
ใช่ใช่
<laughs> ว่าทำไมน้องมาไกลขนาดนี้
ใช่
เห็นของตัวเองก่อนทำแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ให้ดูในโทรศัพท์อีกทีนะ เป็นภาพถ่ายนะคะ กล้องเดียวกันก่อนทำหลังทำนะคะ แล้วเป็นไงชอบไหม
ชอบมาก
โอเค
ไม่เห็นเห็น
อ่ะสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ให้เห็นจริงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะคะอ่ะอันนี้ก็หลังทำเสร็จทันทีนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เห็นของตัวเองอ่าหลังทำ
รู้สึกแบบตกใจแบบ
อ่า
มันเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลย
เห็น before after แล้วนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็อ่าบอกเพื่อนๆหน่อยความรู้สึกความรู้สึกเจ็บเนาะอ่าถ้าแบบเต็มกราฟเลยนะคะ แบบเต็มสิบเลยให้เท่าไหร่คะ ความเจ็บระดับสิบ
ให้ประมาณห้า
โอเค ก็คือเป็นความเจ็บทนได้กลางๆนะคะ
ใช่ ก็คือมันมีเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างใช่
อ่าจริงๆแล้วผู้หญิงเรานะคะ ก็คือไม่ใช่ว่ามีความอดทนสูงหรอกแต่ว่า ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรอ่ะเราต้องรู้อยู่แล้วเราต้องแลกเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปฉีดหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสวยที่มันที่มันนานอ่ะมันไม่ใช่แบบสวยแบบฉาบฉวยแบบว่าไม่ใช่การแต่งหน้าเมคอัพใช้แปรงแต่งเอ่อล้างหน้าออกนึกออกไหมคือเราทำอะไรที่มันเอ่อใช้เวลาถาวรกึ่งถาวรอะไรแบบนี้ค่ะเราต้องไปเจอกับเข็ม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราจะต้องเตรียมพร้อมเตรียมความรู้สึกเราอยู่แล้วนะคะว่ามันต้องมีบ้างแต่ว่าไอการสักจิมินะคะจริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บแบบทนไม่ได้เนาะก็คือเป็นความเจ็บที่ทนได้นะคะ
ใช่เพราะอยากอยากสวย
อืมเพราะอยากสวยอ่ะมันเป็นความเจ็บที่แบบความเจ็บปวดที่งดงามใช่ไหม
ใช่
ประมาณนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักหาอาจารย์ต้าได้เลยนะคะรีวิวเยอะมากนะคะแต่ว่ารีวิวรีวิวของจริงนะคะไม่สามารถส่งช่องทางเอ่อ Facebook หรือว่าลงโซเชียลได้นะคะลูกค้าต้อง add ไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปทยอยตอบพร้อมกับภาพรีวิวสวยๆนะคะรีวิวเยอะมากจริงๆที่นี่เหมือนโรงงานผลิตเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ